สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวง ความรักนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ จัดทำขึ้นมานะคะ สำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน แล้วก็สำหรับใครนะคะที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงความรักของคุณภาพรวมนะคะ ทั้ง3สถานะนะคะ คนโสด สถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ของคุณเนี่ยนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันนะคะ ในดวงของชาวราศีพฤษภเนาะนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ 7 8 9 ใบสุดท้ายแล้วใบที่ 10 นะคะ มา เริ่มต้นกันจ้า ขออภัยแฟนๆทุกคนนะคะ มาล่าช้าไปหลายวัน พอดีว่าติดธุระเดินทางนะคะ แล้วก็ จัดการเรื่องงานอะไรต่างๆอยู่เหมือนกันนะคะ 4 เหรียญ The World นะคะ 9 ไม้เท้า The Tower 8 ไม้เท้า 9 ดาบจ้า 2 เหรียญ นะคะ 10 ดาบ 5 ไม้เท้า และก็สุดท้ายของคุณ Temperance นะคะ เดี๋ยวขอหน้าไพ่ประกอบอีกหลายๆสำรับหน่อย นะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะ ในหลักของการทำนายดวงอะไรต่างๆขึ้นมาเนาะ New Love นะคะ Chemistry นะคะ ด้วยช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการจุดของการเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะเจอเรื่องราวที่มันมีความหักเหมากๆในชีวิตของคุณนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน ผู้คนมากมายที่หักหลังคุณก็ได้ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว แล้วมันนำพาความโศกเศร้าเสียใจมาให้กับชาวราศีพฤษภอย่างมากเลย คุณอาจจะรู้สึกจุกในอก คุณอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจ ไม่ไว้วางใจใครเลยนะคะ เพราะอะไรหลายๆอย่างมันได้พังทลายลงไปแล้วโดยพื้นฐานแล้วนะคะ อ้อมองว่าชาวราศีพฤษภอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเข้าสังคมจัดๆนะคะ ยกเว้นในเรื่องของการงานที่มันเป็นไฟบังคับที่คุณจะต้องทำ จะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในผู้คนมากมาย ในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะคะ The Tower มันหมายถึงความรุนแรง ความร้อนแรง นะคะ เป็นในเรื่องของการปะทะกัน การทะเลาะเบาะแว้ง หรือมีผู้คนที่ไม่หวังดีต่อชีวิตของคุณ ได้เข้ามาทำลายความฝันความหวังของคุณนะคะ ให้มันพังทลายลงไป แต่คุณมีสตินะคะมีสติมากพอที่จะรวบรวมสติปัญญารวบรวมกำลังใจของตัวเองกลับมาคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานท่ามกลางความจุกอกท่ามกลางปัญหาแต่คุณพยายามนิ่งตั้งสติแล้วไปให้ถึงเป้าหมายของคุณให้ได้ไวที่สุดด้วยนะคะเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์การสูญเสีย สิ่งของของรักบุคคลที่คุณรักนะคะบุคคลสำคัญในชีวิตของคุณก็ได้ นะคะซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่คุณอาจจะรู้มาสักพักหนึ่งกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะอาจจะทำใจอาจจะทำความเข้าใจแต่ลึกๆมันก็ยังมีความโศกเศร้ามีความอาวรณ์มีความหวงแหนนะคะ มันทุกอย่างมันเป็นในเรื่องของกฎทางธรรมชาตินะคะ สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันเอามาว่าชาวราศีพฤษภนะคะคุณค่อนข้างดีมากดีในรูปแบบของคุณรู้สึกว่าคุณได้สร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองนะคะสี่เหรียญกับ The World คนที่สร้างกรอบสร้างกำแพงสร้างบรรทัดฐานให้กับตัวเองโดยที่ ในขณะเดียวกันท่ามกลางชีวิตของคุณภายนอกอ่ะยังมีคนวุ่นวายยังมีคนนินทาคุณยังมีคนเยาะเย้ยในการที่คุณไม่สมหวังทางความรักคุณได้ยินคุณรับรู้แต่คุณไม่ให้สิ่งนั้นมากระทบกับความรู้สึกของคุณเหมือนที่เคยเป็นเพราะนั้นมันอยู่ในกรอบที่ดีมากๆคุณกำลัง เปลี่ยนแปลงตัวเองกำลังสร้างชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วในเรื่องของการ ขอโทษนะในเรื่องของความรัก มันจะเป็นจุดที่ชาวราศีพฤษภกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเรากำลังปรับตัวปรับนิสัยปรับเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะรวมไปถึงโอกาสทางการงานสังคมใหม่ๆหรือแม้กระทั่งความรักครั้งใหม่ New Love นะคะที่กำลังจะเข้ามานะคะ เอามาว่าตัวคุณเป็นคนที่เป็น perfectionist นะคะเป็นคนที่รักความสมบูรณ์แบบนะคะตัดสินใจช้าเพราะเน้นในเรื่องของความละเอียดรอบคอบแล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีผู้คนมากมายมายุแยงตะแคงรั่วทำให้คุณไขว้เขวกับเป้าหมายมันก็เลยเป็นจุดที่คุณจะต้องกลับมาอยู่กับตัวเองโดยที่ไม่ต้องคุยอะไรกับใครมากนะคะแล้วถามเสียงหัวใจของตัวเองขึ้นมาเยอะๆนะคะ เรามาดูกันนะคะในความรักของคนโสดชาวราศีพฤษภเป็นยังไงสำหรับจุดนี้นะคะคุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันมาช็อกจุกในอกมากๆนะคะ The Tower การถูกหักหลัง นะคะการจับได้อย่างคาหนังคาเขาหรือว่าคุณอาจจะประคองความรักความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่คุณคิดว่ามันกำลังไปได้ดีมากๆในเรื่องของการ support ทางการงานแต่อยู่ๆวันหนึ่งนะคะความรักทุกอย่างกลับพังทลายลงนะคะเพียงเพราะมีใครบางคนที่ไม่หวังดีและเจตนากลั่นแกล้งแบบรุนแรงมากๆนะคะมันเป็นจุดที่คุณเสียขวัญมากวุ่นวายมีทั้งเรื่องของคนในบ้านคนในครอบครัวของคุณในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของการเงินที่มันไม่เข้าที่เข้าทางทุกอย่างมันเป็นจุดที่คุณไม่อยากเสียความรักไปคุณ คุณไม่อยากจบเลย แต่ว่ามันจะมาเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเลือกทั้งสองอย่างไม่ได้ คุณจะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อให้สิ่งนั้นมันดีก่อนแล้วค่อยให้เวลากับอีกสิ่งที่เหลือก็ได้นะคะ เวลาที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภไม่ได้มีความสุขเลย คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องคำนึงถึงแต่ในเรื่องของการเงินความมั่นคงของตัวเองเป็นหลัก ทั้งที่ในใจของคุณอยากจะมีความรัก อยากจะมีความสัมพันธ์ดีๆ แต่มันไม่พร้อมอะมันไม่พร้อมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะ บวกกับความรักครั้งเก่าคือ อาจจะมีคนเก่าๆนะคะ แฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่าของคุณนะคะ ที่คุณคิดว่าจบแล้วไม่น่าจะมีอะไรกลับมาได้ แต่เขาก็กลับมานะคะ ในการกลับมาไม่ได้พยายามที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ แต่เป็นลักษณะของการกลั่นแกล้ง ไม่ให้คุณมีความรักครั้งใหม่ ไม่ให้คุณสมหวังในความรัก ไม่ให้คุณมีชีวิตที่มีความสุข เพียงเพราะคนคนนี้มันไม่ใช่ความแค้นนะคะ เป็นความริษยานะคะเขาเหมือนระบายความอารมณ์ร้อนของเขาอะผ่านพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ตอนนี้เหมือนคุณหูตาสว่างแล้วนะคะ รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร รู้แล้วว่าคนในอดีตเป็นอย่างไร คุณอาจจะเข้าใจอีกมุมมองอย่างหนึ่ง ณ เวลานี้นะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภคนโสด คุณกำลังแยกตัวออกจากครอบครัว แยกตัวออกจากปัญหา แยกตัวออกจากผู้คนที่คุณเคยคิดว่าเขาจริงใจกับคุณมากๆ แต่ท้ายที่สุดณปัจจุบันน่ะ เขาไม่ได้จริงใจกับคุณเลย เขาพร้อมที่จะทำลายชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลา คุณก็เลยมีการแยกตัวออกมา พอคุณแยกตัวออกมาแล้วชีวิตของคุณดีขึ้น ทีนี้คุณอยากให้โอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ Give your relationship a chance นะคะ เป็นลักษณะของการให้โอกาสในความสัมพันธ์ จะมีใครเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาเป็นแสงสว่างแห่งชีวิตให้กับคุณ The Sun นะคะ King of Cups นะคะ Two of Swords นะคะ The Tower น่าจะเป็นคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณคิดว่าคุณอยากจะขอเขาเป็นแฟน คนที่คุณเคยคิดว่าคุณเรียนรู้เขาได้ดีมากๆ แต่สุดท้ายมันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นทำให้คุณทั้งคู่ต้องแตกกัน ไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้นะคะ ทะเลาะกันแบบรุนแรง แต่ความรักจะมีเกณฑ์ของการ comeback กลับมา ไม่ใช่ในเรื่องของแฟนเก่านะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นในจุดของใครสักคนหนึ่งที่คุณอยากจะสานความสัมพันธ์กับเขา แต่ทุกอย่างมันสะดุดกลางคันเท่านั้นเองนะคะ มีเกณฑ์นะจะติดต่อกลับมา จะมีการพูดคุยนะคะ จะมีการสื่อสาร เนาะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเคมีตรงกัน คุณมีเกณฑ์จะพบความรักครั้งใหม่ อาจจะเป็นการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนที่คุณได้เรียนรู้กันมา แล้วมันหยุดชะงักกันไปนั่นแหละ ยิ่งห่างกันไปก็ยิ่งได้ทำความเข้าใจว่าเคมีตรงกันมากๆเลยนะคะ อยากลองขอโอกาสในความรักความสัมพันธ์ อยากก่อกำเนิดความรักขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และก็ในเดือนนี้ประมาณช่วงปลายๆเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นนะคะ จากจุดของความวุ่นวายมันจะคลายตัว คุณจะเห็นอะไรที่ชัดมากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกเสียความรู้สึกมากๆกับคนที่คุณไว้วางใจ แล้วเขาหักหลังคุณ แต่สิ่งที่คุณจะได้รับเข้ามาแทนที่คือความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะ ความรักที่สามารถสร้างครอบครัว สร้างความมั่นคงร่วมกันได้ อะไรที่เคยเกิดขึ้นมันคือบทเรียน มันคือการล้างกระดานออกไปให้หมดเลยนะคะ จะเหลือแต่คุณกับเขาคนนี้นะคะ แล้วก็มีแต่ความมั่นคงทางการเงินร่วมกันเกิดขึ้น การกล้าหาญที่จะแสดงความรัก การกล้าหาญที่จะแสดงความปกป้องกันปกป้องกันและกัน การเปิดเผยความรู้สึกนะคะมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้อ้อมองว่า ในเรื่องร้ายๆ ในบุคคลร้ายๆกับคุณ มันก็อาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ท้ายที่สุดชาวราศีพฤษภก็จะเห็น อีกจุดหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งอีกคนคนหนึ่งว่าเขาก็ยังเคียงข้างคุณได้ เขาก็ดีกับคุณได้ แล้วคุณก็จะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องท่ามกลางวิกฤตปัญหาของชีวิตนะคะ เหมือนหูตาสว่างนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ จะนำพาสิ่งใดมาให้กับคุณคะ ความสนุกสนานการมีแรงบันดาลใจการเดินทางเส้นทางใหม่ๆของชีวิตนะคะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จนำพาคุณไปสู่ในเรื่องของการปลดล็อก ที่คุณรู้สึกว่าคุณมองไม่เห็นทิศทางกับการดำเนินชีวิตเลย แต่คนคนนี้เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขามีความมั่นใจในตัวเอง เขาเป็นคนที่ไม่กลัวในการเริ่มต้นหรือไม่กลัว ในการทำอะไรที่มันแปลกใหม่ นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะทำให้คุณรู้สึกจอยในการทำงาน ในเชิงของการใช้ความคิดสร้างสรรค์การริเริ่มการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมา เขาคือแรงบันดาลใจในการประสบความสำเร็จสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ รักครั้งนี้ดีมาก มันมีแต่การเปลี่ยนแปลง มันมีแต่ในเรื่องของการ support กันทางในเรื่องของการงาน เหมือนคุณราวกับว่าคุณทั้งคู่จะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ และความคิดก็ไปทางเดียวกันได้ดีมากๆเลยนะคะ ณ จุดนี้นะคะก็เชื่อว่าตัวคุณกำลังจะมีความสุขมากๆนะ หลายท่านเนี่ยจะเดินทางบ่อยมากขึ้นไปต่างประเทศ หรือว่าอาจจะแยกตัวออกจากครอบครัวย้ายออกมาอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ ดูคนใหม่เพิ่มเติมให้ คนนี้เป็นคนที่มีความยุติธรรมพูดตรงนะคะ รักความชัดเจนมากๆ คุณชอบเขานะ คุณพอใจในตัวเขาตรงที่เขาดูเป็นคนกล้าหาญดี เขามีอะไรที่ไม่เหมือนคุณด้วยความพฤษภจะเป็นคนธาตุดิน ธาตุดินคือจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ใช่คนที่ ขี้อาย แต่แค่อาจจะนิ่งๆ คีปลุกของคุณนะคะ แต่คนคนนี้ชัดเจนมากนะ เขาเป็นคนที่มีความสง่างามมากนะคะ เข้ามานั่งในใจของคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับเดือนนี้คุณจะได้เจอความรักที่ดีงาม ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณได้ตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง และเป็นคนที่มีเคมีตรงกันราวกับว่าเป็นพลังงานของแม่เหล็กที่ดึงดูดเข้ามา ให้ได้รู้จักกันในเวลาที่มันเหมาะสม มันดีแล้วสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น คุณมีความพร้อมมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะนั้นยินดีกับชาวราศีพฤษภนะในความรักของคนโสดนะคะเอามาว่าตัวคุณน่ะ เป็นคนที่ช่างเลือกนะคะบางครั้งคุณไต่ตรองนะคะอาจจะมีสองคนมาให้คุณเลือกนะคะแต่เหตุการณ์มันกำลังคัดคนให้ทำให้คุณหูตาสว่าง เห็นอะไรอะไรชัดมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นในลักษณะของการถูกเชื่อมนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่อ้อเห็นขึ้นมาคุณจะมีความสุขมากนะคะคุณจะได้เจอความรักใครสักคนหนึ่งนะคะที่พร้อมจะเป็นหวานใจให้กับคุณได้ตลอดชีวิตของคุณนะคะในด้านของดวงความรักนะคะของสถานะที่ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไร จุดนี้ค่อนข้างรุนแรงมากๆในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ในเรื่องของการไม่เข้าใจกันและกันเลยนะคะ มันอาจจะมีตัวละครเข้ามาเยอะเหมือนกัน มีคนสองคนมีคนที่ คุณเคยรักเคยศรัทธาเคยเชื่อมั่นแล้วมาสร้างความร้าวฉาน มันทำให้มันจบกันไม่สวยนะคะไม่ได้คุยกันไปแล้วใช่ไหม ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะเพราะด้วยไพ่10ดาบ คือการจบนะคะครอบครัวอาจจะไม่ได้เห็นด้วยครอบครัวไม่สนับสนุน Healing Family Issue นะคะเห็นไหมครอบครัวมีส่วนสำคัญมีผลกระทบต่อความรักครั้งนี้แบบรุนแรงมากๆคนในครอบครัวของคุณอาจจะขัดขวาง นะคะแล้วมันเป็นจุดที่จากความรักที่คุณเคยคิดว่ามันจะต้องหวานชื่นแบบฮันนีมูน อะไรที่คุณวางแผนไว้นะคะ มันกลายเป็นว่าเป็นความเหนื่อยเป็นความรุงรังเป็นความเครียดแล้วคุณตัดสินใจไม่ได้ ว่าคุณจะต้องเลือกครอบครัวหรือคนที่คุณอยากจะสร้างชีวิตด้วยคุณสับสนมันก็เลยทำให้ตัวเองนะคะตัวคุณกลับมานั่งอยู่เฉยๆมานั่งอยู่นิ่งๆ คุณไม่แสดงความคิดเห็นคุณไม่โพสต์คุณไม่เคลื่อนไหวอะไรใดๆท่ามกลางความในใจของคุณที่กำลังสับสนแต่การแสดงออกของคุณคือนิ่งไม่มีใครจับทางจับจุดของคุณได้ ตอนนี้นะคะเป้าหมายชีวิตของคุณคุณอยากมีโลกของคุณเองคุณอยากมีอะไรดีๆเกิดขึ้น นะคะมีแฟนเก่าเข้ามาสร้างความวุ่นวายด้วยนะคะคุณไม่อยากคบกับแฟนเก่าอ่ะคุณอยาก ไปต่อกับคนที่คุณคุยอยู่นี่แหละค่ะคุณอยากไปต่อให้ได้อ่ะแต่ทำไมมันยุ่งเหลือเกินคุณอยากได้รับการให้อภัยจากเขาหรือเขาก็อยากได้รับการให้อภัยจากคุณได้เหมือนกันตรงนี้เรื่องราวสลับกันได้หมด ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอ้อมมองว่าตัวคุณก็บาดเจ็บมาเยอะนะ คุณถูกทำลายชื่อเสียงคุณถูกใส่ร้ายคุณเหมือนมีคนลุมยำคุณไปหมดเลยอะค่ะแล้วตอนนี้คุณก็เลยกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วกอบกู้ชื่อเสียง นะคะ มันเป็นอะไรที่คุณกำลังสร้างความรุ่งเรืองให้กับตัวเองมากกว่าที่จะมานั่ง concentrate ในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะคะทีนี้ในทิศทางในเรื่องของความรักคุณอาจจะเจ็บปวดนะบางคนมันอยู่ในช่วงของการคาบเกี่ยวสูญเสียบุคคลที่คุณรักสูญเสียของรักสูญเสียสัตว์เลี้ยงอะไรที่มันมีผลกระทบต่อความรู้สึกของคุณแบบรุนแรงจนคุณสับสนไปหมดกลัวไปหมดเลย นะคะ มันในเรื่องของความรักน่ะจากจุดของความไม่เข้าใจ นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยโชคชะตาเป็นตัวนำทางให้คุณทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจ ปรับตัวเข้าหากันอะไรที่เคยผิดพลาดไปนะคะจะเป็นในเรื่องของการเรียนรู้นะคะการชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตแต่ part ต่อไปในเรื่องของความรักของพวกคุณคือการเดินทางร่วมกันอีกครั้งหนึ่งราวกับว่าพวกคุณตกหลุมรักกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่แต่เต็มไปด้วยความมั่นคงทางการเงิน การ support กันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยมันมีแต่ความสุขมันมีแต่ความรื่นรมย์นะคะความร้องเสียงร้องไห้เสียงของความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานในจิตใจช่วงเวลาแห่งการรอคอยทุกอย่างมันได้สิ้นสุดแล้วแสงสว่างในความสัมพันธ์นี้ได้ก่อกำเนิดขึ้นมานะคะคุณจะได้เห็นความหวังในความรักครั้งนี้แล้วมันงดงามมากๆเลย นะคะในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะสิ่งที่เห็นขึ้นมามันเป็นความรักที่ เขาก็คิดถึงคุณคุณก็คิดถึงเขา นะคะอยากจะปลดปล่อยความโมโหโทสะ นะคะเรื่องราวของความรุนแรง ความอาฆาตทั้งหลายให้มันดับล้างออกไป ให้คุณได้พบแต่เรื่องดีงามนะคะแล้วผู้คนที่ไม่หวังดีต่อความรักครั้งนี้กำลังแพ้ภัยตัวเองด้วย สิ่งต่างๆเดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะดูใจหน่อยความรู้สึกของคนที่คุณนึกถึงเป็นอย่างไร ไม่ต่างอะไรจากคุณเลยไพ่ห้าไม้เท้าวุ่นวายแปรปรวนไปหมดเลย เขาเป็นคนที่เหนื่อยมากนะเขาเป็นคนที่ลุยอ่ะ เขาเป็นคนที่รักในศักดิ์ศรีของตัวเองมากตอนนี้เขามีปัญหาในเรื่องของการเงิน เขามีปัญหาในเรื่องของการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขารู้สึกว่าเขาถูกรังแก แต่เขากำลังกอบกู้ขึ้นมาด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของเขา นะคะ ถามว่าเขารักคุณไหมเขาคิดถึงคุณ แม้ว่าเขาจะถูกกระทำอะไรเยอะมากๆจากผู้คนที่ไม่หวังดีแต่เขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่เสมอ บางครั้งก็เสียใจบางครั้งก็ร้องไห้นะคะบางครั้งก็เข้มแข็งนะคะหลากหลายอารมณ์อยู่ในคนคนเดียวกัน นะคะดูซิว่าความรักของคุณทั้งคู่จะเป็นไปอย่างไรต่อ ความรักของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อในพลังงานความรักของคุณทั้งคู่นะคะ จุดที่เห็นบอกเลยว่าเดี๋ยวคุณจะมีความสุขขึ้นแน่นอน การปรับตัวเข้าหากันหลังจากที่พวกคุณหันหลัง นะคะแล้วก็เดินทางไปใช้ชีวิตนะคะในรูปแบบของตัวเองต่างคนต่างไปเคลียร์ปัญหาหนี้สินเคลียร์ความไม่พร้อมต่างๆก็มีการเติบโตจิตวิญญาณจะเติบโตมากขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะอาจจะเป็นใกล้ๆนะคะไปพื้นที่ที่เป็นชายทะเลเป็นเกาะอะไรต่างๆนะเพื่อพักผ่อนร่วมกัน มันเป็นช่วงเวลาที่ความรักกำลังจะดีขึ้นมากๆเลยนะคะYou deserve love นะคะคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีมากๆ Getting to know each other นะคะการเรียนรู้ในความสัมพันธ์นี้การเรียนรู้ ในตัวตนของกันและกันมันเป็นจุดสำคัญมากๆ ถ้าเราไม่รู้เขา เขาไม่รู้เรา มันก็ไปต่อได้ยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องกลับมาเรียนรู้กันใหม่ Release your ex นะคะ เป็นพลังงานของการปลดปล่อย energy เก่าๆ ที่มันไม่สวยงาม เอาออกไปให้หมดนะคะ เราเริ่มต้นกันใหม่ มาสร้างความปลอดภัยให้แก่กันและกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ It's safe for you to love นะคะ คุณปลอดภัยที่จะรักนะคะ มันปลอดภัยที่คุณจะรักอีกสักครั้งหนึ่ง อยากให้คุณเปิดใจ เขาก็อยากให้คุณเป็นแบบนี้ คุณก็ต้องเปิดใจ <laughs> นะคะ เพื่อต้อนรับความสุขแทนที่ความเจ็บปวดนะคะเนาะนั้นต้องมองว่าความรักครั้งนี้มันไม่ใช่ความผิดพลาดในแง่ที่ว่าเทกันไปโดยตั้งใจ น่าจะเป็นการเข้าใจผิด มีผู้คนมากมายมาสร้างประเด็นนะคะ ความแตกแยกให้กับพวกคุณ แต่สุดท้ายเนี่ยได้รู้ความจริงอีกด้านหนึ่ง ทำให้เกิดการเสียใจตระหนักรู้ และอยากจะกลับมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นดวงของชาวราศีพฤษภสถานะที่ไม่ชัดเจน เรามาดูในด้านของดวงความรักของคนมีคู่กัน สำหรับ part นี้มันจะเป็นจุดที่หลายๆท่าน นะคะอ้อเข้าใจในจุดที่บริบทที่คุณเป็น คุณได้ผ่านมรสุมชีวิตมาอย่างโชกโชน ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องของคุณ บางอย่างคำว่าญาติพี่น้องอาจจะไม่ได้ดีเสมอไป อันนี้พูดตามหลักของความเป็นจริงสังคมทั่วไปที่เราเห็นตามข่าวนะคะ ไม่ได้สวยงามไปทุกครอบครัว อาจจะมีการใส่ร้าย อาจจะมีการกลั่นแกล้งความริษยา ทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งจะต้องพังไป เพียงเพราะคำว่าญาติพี่น้อง เพียงเพราะคำว่าญาติพี่น้องเราจะต้องไว้วางใจเขาอะนะคะ เหตุการณ์ทุกอย่างนะมันแปรปรวนมากๆ เนี่ย Six of Cups คนที่อยู่ในวัยเด็กกับคุณ คนที่ใกล้ชิดกับคุณ คุณรักเขาแต่เขาไม่ได้รักคุณเลย เขาคอยใส่ร้ายป้ายสี เขาคอยทำลายชีวิตของคุณ ให้มันพังคอยกลั่นแกล้ง เพียงเพราะอิจฉาคุณมาตั้งแต่เด็ก ที่คุณได้รับความรัก ความเอ็นดู ความห่วงใยจากผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วพวกเขาคิดว่าเขาไม่ได้นะคะ ความคิดบางอย่างนะคะ เขาอาจจะตั้งกำหนดขึ้นมาเองเนาะ แต่มันก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้คุณรู้ว่าคุณควรจะไปข้างหน้า ไม่ยึดติดกับคำว่าญาติพี่น้อง ไปให้ไกลเท่าที่คุณจะไปได้ ไปสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวเอง แต่ไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อน ก็พอแล้วนะคะ อันนี้อาจจะเป็นในแนวคิดของหลายๆคนที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของบางคนถูกเพื่อนสนิท เนี่ยทำให้ชีวิตของคุณพังแตกกระเจิงไปหมดเลย นะคะ ตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะเชื่อว่าตัวคุณมีสติดีมากพอ สติปัญญาในตัวคุณคือขุมทรัพย์อันล้ำค่าที่จะสร้างมูลค่ามหาศาลให้กับคุณได้ The World คือการสร้างกรอบให้ตัวเองอะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ไม่มีใครทัดเทียมคุณได้เลย แต่คุณผ่านการแก้ไขอย่างยุ่งเหยิง แก้ไขทุกอย่าง ลองผิดลองถูกเรียนรู้ชีวิตของคุณมาหมดแล้ว แม้กระทั่งในเรื่องของชีวิตคู่ของคุณ คุณผ่านประสบการณ์ที่ไม่ดีมาเยอะมากนะคะ ผิดพลาดเพียงเพราะไปเชื่อคำพูดของคนอื่นนะคะ ณตอนนี้มองว่าตัวคุณกลับมาอยู่กับที่ของตัวเอง คุณอาจจะวุ่นวายแต่คุณพยายามจะปะติดปะต่อเรื่องราวของความวุ่นวายทั้งหมดว่าที่มาที่ไปของปัญหามันเป็นอย่างไรณจุดนี้นะคะ คุณอาจจะเสียใจมากเนาะ แต่ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะได้รับการแก้ไข ความยุ่งยาก ความเหน็ดเหนื่อย สิ่งที่คุณคิดว่ามันถึงทางตัน มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น จะมีความสุขเข้ามาแทนที่ คุณจะมีความสุขมาก สุขชนิดที่ว่าคุณลืมความทุกข์ไปหมดเลย คุณจะไม่มีน้ำตาให้กับเรื่องราวในอดีต คุณจะไม่มีความทรงจำกับในเรื่องราวในอดีตกับสิ่งที่คู่รักทำกับคุณเอาไว้ มีเกณฑ์น่ะ จริงๆก็มองว่าตัวเขามันมีสองเกณฑ์ว่า คือตัวคุณอาจจะทนไม่ไหวแล้วนะคะ อาจจะอยากออกจากความสัมพันธ์นี้ เริ่มต้นชีวิตใหม่กับในแง่ของการยอมรับความเจ็บปวด แล้วก็เรียนรู้กันใหม่ก็ได้ เดี๋ยวขอดูในส่วนของไพ่ขยายให้จะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์นี้ถามว่ามันจะจบไหม มันไม่จบแหละ The Devil อ่ะ The Devil คือโซ่พันธนาการทางความรักที่คล้องคอพวกคุณทั้งคู่เอาไว้ มันเป็นความรักที่มี passion การโหยหาการหึงหวง คนที่คุณคิดว่าเขาต้องปล่อยคุณไปแน่ๆเลยอ่ะ เขาไม่รักคุณแล้วแหละ เขาเห็นแก่ตัวกับคุณ แต่ตอนนี้คุณรู้ไหม ว่าเขามีความถือดาบในที่นี้คือ เขาอยากจะกลับมาแก้ไขปัญหา เขาอยากจะมาเป็นผู้ สร้างความสุขให้กับคุณ ให้คุณได้พึงพอใจและที่สำคัญเนาะ เขาแอบคิดเรื่อง 18 บวกกับคุณเยอะมากเลย คือเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์อ่ะ คุณดูเซ็กซี่ คุณไม่เหมือนเดิมอ่ะ ทำไมคุณมีเซ็ก appeal กับเขาสูงได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาคิดไปเยอะมากๆต่างๆนานา แล้วเขากลัวมากว่าจะมีคนมาช่วงชิงจีบคุณไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นคู่ชีวิตของคุณนะ เขาอาจจะมีฟอร์มเยอะเลยอะค่ะ นิ่งๆนะ แต่แผนเยอะ อยากจะผูกมัดคุณเลยอะ อยากจะมัดเอาเชือกมัดตัวคุณไว้ ดูซิเขาคิดจะทำอะไรอะนะคะ แผนเยอะนะ นะคะ เยอะแค่ไหนเราก็รู้นะคะ <laughs> ถ้าเราเข้ามาฟัง channel นี้ดูสิคะว่าเป็นยังไง นี่ก็นิ่งๆ ทำฟอร์มทำงานไปเรื่อยๆ ไม่ปริปากบอกใคร แต่มีแผนที่จะกลับมาง้อคุณมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ให้รางวัลชีวิตกับคุณในแง่ของรูปแบบเงินนะคะ เนี่ยนั่งอยู่บนหีบเงินอาจจะเป็นเงินเก็บของเขาสิ่งที่เขาสะสมอะไรบางอย่างเอาไว้เพื่อสำหรับคุณเพียงคนเดียวหรือการเดินทางไปต่างประเทศ ไปทางไกลไปในถิ่นที่คุณคุ้นเคย อยากจะเป็นพลังให้กับคุณ ยังไงอ้อก็มองว่าเขาจะต้องกลับมา คุณไม่ต้องเสียใจ คุณไม่ต้องร้องไห้ คุณไม่ต้องให้ความสำคัญกับอดีตมากเกินไป นะคะ กับอนาคตมากเกินไปด้วย อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ แล้วทีนี้สิ่งที่เห็นขึ้นมานะคะ สิ่งที่เห็นขึ้นมาอีกนะ จุดของความเจ็บปวด คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครง่ายๆเลยนะคะ มันหนักเหมือนกันนะ คนที่เคยถูกทำร้ายแบบทุกๆช่องทาง ทุกๆห้วงเวลา เนี่ยมัน มันไม่มีความสุขเหมือนเดิม ตัวคุณไม่มีความสุขเหมือนเดิม เพราะคุณถูกทำลายตลอดเวลาจริงๆค่ะ มันถึงในเรื่องของชีวิตไปด้วยซ้ำ นะคะ เดี๋ยวอ้อดูต่อให้นะคะบทสรุปอ่ะทีนี้คู่ชีวิตของคุณรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ รักคุณไหม คิดอะไรกับคุณ คิดว่าอะไรอ่ะ คิดว่าอยากจะกลับมาง้อคุณอีกแล้วเนี่ย เห็นไหมยังไงก็ต้องกลับมาง้อแหละ เขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิม เขาคิดว่าเขากำลังจะเสียคุณไปจริงๆ คุณไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะต้องกลับมา ลบล้างทุกอย่างแล้วสร้างความทรงจำใหม่ๆ เริ่มต้นกันใหม่ๆนะคะ บทสรุปในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ เป็นยังไง เป็นยังไงความรักในครั้งนี้ของคุณทั้งหลายนะคะ โอ้ครอบครัว การแต่งงาน การมีบุตร การลบล้างคำกล่าวหาคุณอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสี มีคนว่าร้ายกับคุณเยอะแยะไปหมด เขาจะลบล้างทุกอย่างแล้วเขาจะให้เกียรติกับคุณที่สุดของที่สุดเลย เขาจะเปิดเผยความรักอย่างภาคภูมิใจ เปิดตัวว่าคุณเป็นคู่ชีวิต มีลูกด้วยกันนะคะ Deception เขาเคยหลอกความรู้สึกตัวเอง ไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเอง แต่ตอนนี้เขาอยากกลับมาให้คุณได้เชื่อใจกับเขา Finance and Careers นะคะ มันเป็นพลังงานของปัญหาทางการเงิน นะคะ ที่เขาหายไปเนี่ย คือเขาไปเคลียร์เรื่องพวกนี้ก่อนนะคะ เขาอยากมีความมั่นคงก่อนที่จะมีลูกกับคุณนะคะ Children อยากมีลูกสองคนชายหญิง นะคะ ความฝันของเขาเลย เขาไม่สามารถที่จะตัดความรู้สึกจากคุณได้หรอก เพราะคุณคือคนที่เคมีตรงกับเขาที่สุด มีแรงดึงดูดกับเขาที่สุดนะคะ เขาจะกลับมาเป็นคนใหม่ ที่จะไม่ทำให้คุณเสียใจไปตลอดชีวิต นะคะ เขารู้สึกผิดนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไร สิ่งใดที่เกิดขึ้นในอดีต เขารู้แล้วว่าคุณเจ็บปวดขนาดไหน เขารู้แล้วว่าชีวิตของคุณพังแม่มากขนาดไหน แล้วเขาจะกลับมานะคะ เขาจะกลับมาทำอะไรให้กับคุณถ้าเขากลับมาดูสิ การเป็นผู้นำในความสัมพันธ์มากขึ้น ปกป้องคุณมากขึ้น นะคะ อยากจะช่วยเหลือคุณ ดึงออกมาเหมือนอยากจะมาฮีลใจคุณน่ะ มารักษาคุณ ด้วยไพ่ The Hermit เป็นไพ่เกี่ยวกับแพทย์หมอพยาบาล ผู้รักษาผู้เยียวยา ผู้มาปลุกจิตวิญญาณตัวคุณเนี่ยเป็น5เหรียญเหมือนคนที่อ่อนแอทางความรู้สึก คนที่ไม่มีพลังอะไรทั้งนั้นชีวิตมันหยุดนิ่งนะคะ ถึงทางตัน เขาคือต้นเหตุของปัญหานี้แล้วเขาจะกลับมานะ เห็นไหม คุณแบบ สุดแล้วอะค่ะ แล้วเขาไม่เคยรับรู้นะ ในอดีตอะไม่เคยสนใจเลยนะคะ แต่ตอนนี้ตื่นรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วรู้สึกผิดมากๆ ที่ทำให้ชีวิตของคุณพังนะคะ เขาจะกลับมาชดเชยรับผิดชอบทุกอย่าง ประมาณ สัปดาห์ที่ 4 ของมิถุนายนนะคะ จะมีเกณฑ์ของการติดต่อกลับมา ชักชวนคุณไปที่ไหนสักที่หนึ่ง การเดินทางร่วมกันอีกสักครั้งหนึ่ง หรือการเข้ามาในรูปแบบของการปรับเปลี่ยนนิสัย พาคุณไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่การสู่ขอ การมั่นหมายการผูกมัดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านความเจ็บปวดมาแบบไหน มันอาจจะมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นแฝงอยู่นะคะ อยู่ที่เราจะตั้งมุมมองความคิดอย่างไร บางอย่างอาจจะเกิดเรื่องราวร้ายๆก่อน แต่ผลลัพธ์ที่ตามมาอาจจะดีดีมากๆหลายร้อยเท่า ซึ่งคุณอาจจะต้องหันกลับไปขอบคุณเหตุการณ์ร้ายๆในวันนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตอกย้ำตัวเองกับความรู้สึกของความเจ็บปวด สิ่งที่คุณควรจะทำคืออยู่ในที่ของตัวเอง นะคะ นิ่งๆ นิ่งๆในที่นี้คือตระหนักรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังใช้ชีวิตเพื่ออะไร แล้วเราจะต้องพัฒนาตัวเองไปทางไหน หรือพยายามหาแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต มีลมหายใจต่อให้ได้ แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น เมื่อไหร่ที่คุณสร้างพลังบวกให้กับตัวเองได้นะคะ จักรวาลจะเหวี่ยงความรักที่ดีกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ในแบบที่มันจะไม่มีการผัดพรากไปอีกเลยนะคะ นี่คือดวงความรักของชาวราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกคนบางคนติดตามอ้อมาตั้งแต่หลักร้อย Subscribe นะคะ ก็ตอนนี้ 450,000 นะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ขอให้อยู่สนับสนุนกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังดาวอยู่นะคะ ขอคุณมีพลัง นะคะฮึดสู้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อชีวิตของคุณเองนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ในการทำนายดวงนะคะ ในคอนเทนต์อื่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ